สบายดีพี่น้องจ้า มื้อนี้กะงัวกำลังสิเกิดลูกจ้าพี่น้อง กำลังเจ็บท้อง เจ็บแต่เช้า ไปเกี่ยวข้าวขึ้นมาสวยก็ยังบ่เกิดอยู่จ้า เป็นงัวแม่หัวสาวนะพี่น้องเนาะ กำลังลุ้นว่าสิได้ตัวผู้หรือตัวแม่พี่น้อง แล้วก็สิลุ้นว่าสิได้กินน่องหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ อีแม่ก็อยาก อยาก จ่มอยากแต่ดน ก็เลยมื้อนี้งัวเจ็บท้องเกิด ก็เลยมีโอกาสสิได้กินน่องงัวแล้วพี่น้อง ตอนนี้นางกำลังกองหางกุบๆอยู่ว่าซั่นเด้ นี่ๆ พี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆจ้ะ เริ่มแมนออกมาหน่อยนึงแล้ว นางเจ็บท้อง ตาอีตนพี่น้อง เจ็บแต่มื้อเช้านี่จ้ะ ตอนนี้ลูกกำลังเริ่มแมนออกมาหน่อยนึง นี่เห็นบ่ ทรงคือสิเจ็บแฮงนี่พี่น้อง งัวตัวนี้ฮู้ๆ พี่น้อง ได้ตัวแม่ก็ยังไคพี่น้อง พอได้อันนงได้แนวจ้า ตอนนี้กำลังเบ่งออกมาแล้วพี่น้อง ใกล้สิเกิดแล้วจ้า เบิ่งนางเบ่งคือสิเจ็บทรมานแฮงพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยจอนนี่ก็จั่งสิเข้าไปซอยจ้ะ โอ้ย เบ่ง เบ่ง อึบ อึบ โอ้ย พี่น้อง เบิ่งนางเบ่ง เบ่งแฮง คือสิเจ็บแฮงจ้ะ แต่จอนนี่ออกมาแล้วถุงอันน้ำคร่ำบ่แตกพี่น้อง ย้านน้ำคร่ำเข้าหูเข้าตาเนาะ ก็เลยนี่ซอยเฮ็ดให้แตก แล้วจอนนี่ก็ดึงพรวดออกมาเลยพี่น้อง นี่ โอ้ย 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 จอนนี่ก็คอยซอยดึง เวลาแม่เบ่งก็ดึงออกมาจ้ะ ดึงออกมาเทื่อละน้อย นี่ออกมาได้แล้วจ้า และนั่นนั่นเอง พกน้ำป่าก็ยังบ่แตก ยังออกมาพร้อมกัน จักอีหยังมาอีหยังเนาะ ปกติงัวสิพกน้ำป่าออกแล้วค่อยอันเกิดค่อยออกมาพี่น้อง พกน้ำคร่ำก็สิแตก แต่อันนี้บ่แตก ได้โตแม่จ้ะพี่น้อง ป้าได้แนวแล้วพี่น้อง แนวนี้มันฮู้ความพี่น้อง มันบ่ลักเนาะ หัวก็บ่ออก มันหยังก็บ่ออก เลี้ยงปล่อยสบายจ้ะ อีแม่ก็มาเฝ้าเบิ่ง บัดนี้ก็เกิดแล้วก็ถ้าให้เพิ่นหัน แล้วก็ถ้าเอาน่องไปต้มนะพี่น้องเนาะ เอาไปเฮ็ดซั่วแซ่บๆ มื้อแลงจ้ะ อันนี้ก็เอาน้ำมาให้กินเพื่อน้องสิออกง่ายพี่น้อง แต่อันนี้คือถ้าแบบ ถ้าหมดมื้อจ้ะพี่น้อง จนจะค่ำมันจั่งสิได้พี้นะ และนี่ โอ้ย พี่น้อง ย่างเซมาหาแล้ว กำลังดื้อ แม่ก็วน ห่วงลูกเพิ่น คนพากย์ก็เป็นหวัดจ้ะพี่น้อง เสียงก็แหบๆ จักหน่อย เป็นหวัดบ่เซาจักเทื่อ เป็นดีเป็นดีจ้ะ ตอนนี้น้องกำลังเริ่มออกแล้วพี่น้อง พี่น้องจ้ะ น้องกำลังเอากระมองไปตอก <laughs> เอากระมองไปมัดใส่ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย ซ่างเฮ็ดเนาะ และนี่น้องออกมาแล้ว ออกพอดีใส่กระมองจ้ะพี่น้อง เอามาต้ม เอามาล้างจ้ะ บัดนี้จ้ะ ล้างให้สะอาดเนาะ แล้วก็มาเตรียมผัก มีผักแพว ผักหอมลาบ หอมอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีนี่ผักนางเลิศจ้ะ ก็สิต้มใส่นางเลิศ สิต้มใส่กับน้องงัวดับคาว นี่ก็คือซอยเตรียมอีหยังเรียบร้อยแล้วจ้า บัดนี้ก็มาต้มน้องงัวของเฮา ใส่หัวสิงเข่อ ใส่ปลาแดกเนาะ น้ำฟดแล้วก็ได้ นี่จ้ะ ใส่ปลา แล้วก็นี่ก็คือต้มสิสุกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่ก็คือสุกแล้วล่ะ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ แล้วบัดนี้ก็เอาผักนางเลิศของเฮาหยุมใส่เข้าไปนี่ ใส่ลงไปเลยจ้า และบาดนี้ นี่พี่น้อง คน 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 ผักเลิศสุกแล้วก็สิมาเอามาซอยจ้ะพี่น้อง บัดนี้เอาปะให้เย็นแล้วก็จั่งสิเอามาซอยจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ก็คือน้องงัวของเฮานั่นเอง บัดนี้ก็เอาเตรียมทำการซอยจ้ะพี่น้อง <laughs> เป็นตอนน้อยๆ พอกินพอดีคำ พอดีกินง่ายเนาะ นี่คือซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เตรียมปรุงเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เทใส่หม้อลงไปเลย เทใส่หม้อลงไปเลยจ้ะ ปรุงบัดนี้พี่น้อง ใส่หมากเผ็ดป่น ใส่ลงไปหลายๆ เลย เพราะว่ามันยังเฮ็ดหม้อใหญ่พี่น้อง แจกอ้ายแจกน้องแหน่ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วจ้า มีแต่คนถามซื้อนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจอนนี่บ่ขาย อีแม่อยากกิน แล้วก็คนเลคนเลบัดทีนี้ แล้วก็ตามด้วยรสดี ชูรส แป้งนัวนั่นเอง แล้วก็ผักหอมโรยลงไปบัดทีนี้ แล้วก็ซิมเบิ่งจ้ะพี่น้อง นี่คน คนเล คนเล พอดีแล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟบาดนี้ นี่จ้ะ นี่เป็นตาแซ่บแฮงจ้ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่พี่น้อง ป๊าด น้องงัวน้องแซบจ้ะพี่น้อง บาดทีนี้ก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟไปกินเลยพี่น้องจ๋า นี่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย จอนนี่ก็ขอฝากบรรยากาศส่ำนี้จ้า สบายดี สวัสดีครับ